สวัสดีค่ะคุณน้อง
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> งวดที่แล้วเราไม่ได้มาเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ม
น้องเชอ
สวัสดี
ามางวดแรกแล้วก็งวดที่สองไม่ได้มา
รี่
ค่ะ
มางวดที่สามงวดนี้เนาะค่ะ ก็ขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์ได้หรือยังนะคะเสียงดังเนาะแสดงว่ามีผู้โชคดีมาแก้บนใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ก็จะมี
ค่ะ
มีมาแก้บนเรื่อย ๆ ค่ะพี่ ส่วนใหญ่บางทีเขาก็ได้โชคจากปู่เวส
ค่ะ
อืม
อย่าง อย่างเมื่อวานเขาก็มาถวายแก้บน แบบเขาบอกว่ามา มา สี่ ครั้งแล้วก็ได้ต่อเรื่อย ๆ
อ๋อมา
อาจ อาจ
อืม
สี่ครั้ง
จะได้ไม่มากเท่าไร แต่เขาก็มา มาเรื่อย ๆ
ค่ะ
ได้จากปู่เวศแล้วก็อ่างน้ำมนต์ด้วยไหมคะ
อ่างน้ำมนต์ใช่ค่ะบ
คืออ่างน้ำมนต์นี่
บางส่วนใช่ค่ะพี่
อ๋อ
แล้ว แล้วแต่โชคใคร
อืม
บางทีเขา มัน มันก็ต้องเอาไปจับเลข
ค่ะ ค่ะ
ค่ะปู่เวศนี่คือจุดธูปขอบ่หรือยังไงคะล้วงปิงปองบ่
มีหลายอย่างพี่ บางคนปิงปอง บางคนเลขน้ำมนต์ บางคนจุดธูปขอเอง อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือบางคน เอ่อ มา มาที่นี่ซื้อเลขตามรถทะเบียนที่มาที่นี่
อ๋อค่ะ
ก็แล้วแต่โชคของแต่ละคนด้วย
ค่ะเพราะว่ารอบที่เรามารอบเจ็ดสิบสองล้านเนาะค่ะมีคนถูกเจ็ดสิบสองล้านที่
ค่ะ
ค่ะ
นี่เนาะค่ะ
ก็เห็น เห็นเขาว่ามาอย่างงั้นนะพี่ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นตัวเขา <chuckles>
อ๋อยังไม่เคยเห็นตัว
แต่เขาเขาลือ ๆ กันมาอย่างงั้น
ค่ะ
อ๋อค่ะอ่าตอนนี้เราก็อ่ามาพา เอฟ ซี มาดูเลขขันน้ำมนต์
อ๋อค่ะ
ที่บอกว่าแม่นๆนะคะที่นี่เนาะค่ะเนาะ
คือ เอฟซี ให้ตามนะคะ
แม้แต่ ค่ะเอฟ ซี ให้ตาม
อ๋อตาม
ให้ตามเลขขันน้ำมนต์
ค่ะ
เลขอ่างน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ
ได้หรือยังเนาะค่ะเลขอ่างน้ำมนต์
มีมีแล้วค่ะพี่ มี มีรอบนี้แล้วค่ะ
อ๋อมีแล้วเนาะ
ใช่ รอบที่จะออกวัน วันที่
วันที่สิบหก
สิบหก
วันที่ สิบหก ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสิบหกกุมภาพันธ์เนาะ
ค่ะ
ใช่ ๆ
สองห้าหกเจ็ดได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทักมาบอกให้ตามเลข
อ๋อ ค่ะ
อ่างน้ำมนต์ที่คำชะโนดเมืองคงให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ ๆ
ค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาด้วยตัวเองมาตามให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะด้วยตัวเองเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราอ่าไปส่งด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะน้องอาจจะ
ค่ะให้มีโชคนะคะ
ค่ะค่ะ
จ้า น้องอาจจะยังไม่ว่างเนาะอ่าผู้คนเดินทางมาเยอะแยะเลยเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
จ้ะอ่าเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวจ้าขอบคุณน้องมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เช่นกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวลืมลืมถ้าเดินทางมาที่นี่เดินทางมายังไงเนาะค่ะตรงนี้
อ๋อเราตั้ง จี พี เอส ได้นะคะ จะตั้งคำชะโนด
อืม
เมืองคง โคราชก็ได้
อ๋อคือตั้ง
หรือว่า
จี พี เอส คำชะโนดเมืองคงโคราชได้เลย
บ้านอะไรคะ
เอ่อ จะอยู่ที่ตำบลหนองบัว บ้านหนองหญ้าขาวค่ะ
อืมตำบลหนองบัว
ค่ะ
บ้านหนองหญ้าขาว
ใช่ค่ะ
ค่ะ เผื่อมี
ค่ะ
เอฟ ซี อยากมาดู
อ๋อ
เลขอ่างน้ำมนต์ด้วยตนเองค่ะ
ได้ค่ะ เราจะตั้งคำชะโนดเมืองคง โคราช หรือว่าเราจะตั้งลานธรรมอรหันตาหน่อแก้วฟ้าโพธิญาณ
ก็ถึง
ค่ะ
ก็ถึงเลยเนาะ
ใช่ค่ะถึงเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพาเอฟ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดู
ซี ไปดูอ่างน้ำมนต์
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้เจ็ดสิบสองล้านหรือว่า อ่าถูกบ่อยๆเยอะๆเนาะจากตรงนี้
แต่ที่เห็นเห็นเป็นตัวตนก็ก็มีอยู่ที่เขาแบบว่าได้ประมาณแปดแสนอะไรอย่างงี้เขาก็มามาแก้บน
อ๋อ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดสิบสองล้านก็คือเขาแบบว่าพูดต่อๆกันมาอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่
จ้ะยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นตัว
ก็
ค่ะ
อ่าจ้ะอ่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราพา เอฟ ซี ไปพร้อมกันเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูอ่างน้ำมนต์กันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดินไปพร้อมกับแอดมินนะคะ ตรง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะที่มีหลายตนนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดินไปพร้อมกันกับแอดมิน นะคะท่านผู้ชมไปดูอ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์ก็จะอยู่จุดนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะนี่ ผู้คนก็เดินทางมาเยอะแยะนะคะ องค์ปู่ท้าวเวสเนี่ยมีหลายตนมากๆเลยนะคะเนี่ยแสดงว่าผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่างน้ำมนต์ก็จะอยู่จุดนี้มุมนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยว พาท่านผู้ชมมาส่องก่อนเด้อนะคะ
มาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะอีก ช่องหนึ่งนะคะ อ่ะสองสี่สี่สองกับสามแปดเก้าเด้อนะคะอ่างน้ำมนต์ที่ให้โชคแม่นๆนะคะท่านผู้ชม เนาะจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ สองสี่กับสามแปดเก้านะคะเลขชัดมากเลยนะคะ
ได้ไหมนี่ บ้านบ้านบ้านมานี่
ค่ะนะแล้วก็มีผู้คนนะคะเดินทางมา เยอะนะคะ
ที่ประโยเห็นเนาะจ้ะ
ท่านใดที่เขาได้โชคได้ลาภแล้วเขาก็จะมาแก้บน
สี่
นะคะมาจุดธูปขอตรงนี้เลยนะคะเนี่ย คำชะโนดเมืองคงนะคะอำเภอคงนะคะ ตามความศรัทธาและก็ความเชื่อของ ส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ ยืนตากแดดเดี๋ยวโทรศัพท์ดับไปอีกนะคะ ต้องยืนอยู่ในร่มนะคะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่ง แปลกนะคะแอดมินไม่เคยเห็นนะคะว่า ปู่ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มารวม ตนนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองคงนะคะหลายตนมากๆนะคะ เพราะว่าได้โชคได้ลาภนะคะจาก ผู้ที่มาขอโชคขอลาภแล้วก็ได้เอา หลวง ปู่ ท้าวเวสสุวรรณนะคะมาถวายนะคะที่อำเภอคงคำชะโนดอำเภอคงนะคะ ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าเมื่อกี้ทางออกใช่ไหมคะคุณพี่ อันนี้อ๋ออันนี้เข้าบ่
เออนี่ทาง
อันนี้ทางออกเนาะอันนี้ทางเข้าทางนี้ <laughs> บอกผิดว่าแต่ใส่เนาะไอ้ เอาค่ะ เข้าไปข้างในนู้นแล้วก็ทางออกมาฝั่งนี้นะคะเย็นสบาย ค่ะเย็นสบายนะคะ ค่ะแล้วก็แอดมินมาตามให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็โชคดีกันทุกคนทุกท่าน นะคะ วันนี้ก็มากับ ป้าโยโคราชนะคะ ป้าโย ป้าโยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาอีกแล้วเนาะ
ค่ะ มาอีกแล้ว
วันนี้นะคะ
มาตามเลขอ่างน้ำมนต์ให้กับ เอฟ ซี ค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนอ่ะเห็นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าอ่ะต้องถามป้าโยโคราชก่อนเนาะ
หนึ่งสี่สามแปดเก้า หรือสองสี่สามแปดเก้า
อะไรนะ
หนึ่งสี่สามแปดเก้า
หรือว่า
หรือว่าสองสี่สามแปดเก้าที่ประโยเห็นนะ
อืม อ๋อแต่ว่าแต่ว่าแอดมินเห็นเป็นสองสี่สามแปดเก้า
ประมาณ จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็แล้วแต่สายตาของแต่ละคนเนาะ ค่ะแต่วันนี้ก็มีผู้คนเดินทางมาเยอะอยู่เนาะ
จ้ะ
ค่ะมาขอโชคขอลาภนะคะ นะเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ
สารใหญ่เจ๊ สามพันนะ
ค่ะเมื่อกี้แอดมินก็ส่งนะคะเลขขันน้ำมนต์ให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมแล้วเนาะ สองสี่สามแปดเก้านะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้แล้วก็ให้โชคให้ลาภนะคะมาขอพร องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขอโชคขอลาภนะคะ ก็มีคนถูกรางวัลใหญ่ๆเจ็ดสิบสองล้านนะหรือว่า หนึ่งแสนนะคะก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่โชคของแต่ละคนละท่านนะคะ ที่ได้มาขอ อ่าได้แล้วก็มาแก้บนเนาะค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ